อืม
โนป้าแกแล้วป้า วันนี้นะคะป๊าป๊าจะมาแกะกันค่ะ เริ่มแกะเลยนะคะ ทุกคน อยู่นิ่งนะ โอ้ย แกะเลยนะคะเล่าอะไรไม่รู้ มีคนกินด้วยนะคะ คนดังกินด้วย ไม่สองขวดก็เลยเอามากินนะคะ
ใครอ่ะอยู่คนดัง
ไม่รู้
พี่แจ็คอะไร
อะไรนะ
แจ็คสันหวัง
แจ็คสันหวัง แจ็คสันหวังนะคะ
<laughs> ว้าว อืม อือหือ
โอ้โห วันนี้จะเริ่มที่กินกันนะคะ ผสมโซดาไหมคะครูคะ
ไม่ค่ะชิมก่อน
เดี๋ยวผสม เดี๋ยวโซดาให้ไหม เอาไหม
อืม
ลองชิมแล้วเอาโซดา
มันไม่เหลือโซดาแล้ว
อืมหอม
ชิมหน่อยดมเอ้ยดมดมหน่อยดมหน่อย
ไม่ได้
ดมหน่อย
คนต้องเดินแบบว่า
ไม่ได้เหม็น
นี่อะไรบอกหอม
อืม
ผู้ใหญ่ว่าหอมแต่เด็กว่าเหม็น
เพื่ออะไรแบบวะ
<laughs> อร่อย
อร่อยแต่อายทำไม สำลัก